นั่นไงอยู่ตรงนั้น ว้ายตกใจอ่ะ โอ้ my god นั่นมันตัวอะไรอ่ะว้าเปิดทีวีดูหน่อยดีกว่าฮ่าฮ่าอ้าวมือมาจากไหนฟะเนี่ย โอ้ไม่อย่าเข้ามานะอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ ซึ่ง map นี้นะคะก็เป็น map ที่น่ากลัวมากๆอีก map หนึ่งนะคะ ที่เมย์อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกันค่ะ โดยตัวเกมนะคะก็ให้เราสวมบทบาทเป็นพนักงานชายนะคะทำงานออฟฟิศและก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ พักผ่อนนะคะ และอยู่ดีๆนะคะ โทรศัพท์ก็ดังขึ้นค่ะ เพื่อนออฟฟิศนะคะเขาก็ได้โทรมาหาเขานะคะ แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยนะคะ ติดอยู่ที่ออฟฟิศค่ะออกมาไม่ได้นะพอเรารู้นะคะว่าเพื่อนติดอยู่ในออฟฟิศเราก็ไปที่ออฟฟิศทันทีเลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ไปเจอเรื่องราวแปลกๆมากมายนะคะ ในออฟฟิศนะคะ และก็ได้ไปเจอกับปีศาจค่ะ และคนตายเยอะแยะเต็มไปหมดในออฟฟิศนะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้ถูกดึงไปอยู่ในโลกปีศาจค่ะทุกคน และต้องหาทางออกให้ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าพนักงานออฟฟิศอย่างเรานี่นะคะ จะสามารถออกจากโลกปีศาจนี้ได้หรือไม่ งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ โอ้ยโทรศัพท์อยู่ตรงนี้นี่เองหาตั้งนาน เอาล่ะ ต้องรับโทรศัพท์หน่อยแล้ว ฮัลโหล เอาเร็ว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  help me help me hurry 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 โอ้ยพูดภาษาอะไรฟะเนี่ย อะอะไรนะแต่อยู่ในออฟฟิศเหรอ โอ้ my god แล้วฉันทำยังไงอะ โอ้ให้ฉันไปช่วยเหรอ โอเค รับทราบ เดี๋ยวฉันจะไปนะ รออยู่ที่นั่นเร็ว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 โอเคนะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มีคนโทรมานะคะน่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะ และเขานะคะติดอยู่ที่ออฟฟิศค่ะ และเราเนี่ยนะคะกำลังจะ ไปหานะคะที่ออฟฟิศนะ นี่เราก็ต้องเตรียมกรรไกรไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า ถึงแล้วสินะ นี่ไงออฟฟิศ โอเค โอ้โหทำไมมันมืดเต๋อๆแบบนี้เนี่ย โอ้ยยิ่งตอนกลางคืนมันดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้ โอ้มีรถตำรวจอยู่ตรงนี้ด้วย เอาล่ะ เราต้องเข้าอีกทางหนึ่งนี่ไง เราต้องเข้าทางนี้ แล้วเราก็ใช้กรรไกรที่เราเอามา ตัดให้กันเลยชับชับชับเรียบร้อย และเราก็รีบไปเลยครับ เข้าไปออฟฟิศทางเข้าอยู่ไหนเนาะพอมืดแล้วนี่เราก็ไม่รู้เลยว่า หน้าประตูกับประตูหลัง เราจะเข้าทางไหนดี งั้นเราเข้าทางด้านหลังดีไหมไหนดูซิ แล้วเพราะเราชอบแน่มีกุญแจตกเอาไว้ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาแข็งแข็งเนี่ยแหละครับแย่เข้าไปประตูหลัง เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเปิดเลยครับแหกเข้าไปดู โอ้โห ที่นี่มืดมาก มองอะไรไม่เห็นเลยครับ เราต้องคำนิดนึง เราจะต้องเปิดแสงไฟเพื่อดูหน่อย นี่เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาในออฟฟิศแล้วนะทุกคน โอ้โหในออฟฟิศนี่ไม่มีใครอยู่เลยนะ เดี๋ยวเพื่อนของเรานี่มันอยู่ตรงไหนล่ะวิเหมือนจะเจอเพื่อนแล้วนะ Hello my friend Hi my friend เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆหายไปแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้นี่เหมือนจะเจอคนนะคะทุกคน แล้วมันก็หายไปค่ะทุกคน เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะว้าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น Oh my god Oh my god Oh my god เออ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 เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะทุกคน เหมือน มีอะไรทำให้เราตกใจนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องตามหาเพื่อนต่อนะ Hello my friend where are you อยู่ไหนเนี่ย อันนี้นะคะเขาก็ให้เราหากุญแจเข้าห้องพนักงานนะคะ โอเค ไหนลองดูห้องนี้ซิมีเปล่า สำรวจดูเลยค่ะทุกคน ไม่มีหรอเนี่ยไม่มีอยู่ตรงไหนอะอุ้ยตรงนี้มีรอยนิ้วมือเลือดด้วยอะ อ๋อในที่สุดเราก็เจอแล้วเอาโอเค ตอนนี้เราก็เจอกุญแจแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอากุญแจนี้นะคะ ไปเปิดนะคะ อยู่ไหนเนาะนี่ไง ห้องนี้นี่เองเข้าไปเลยชวับ แย่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเข้ามา Hello my friend where are you อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย เพื่อนฉันอยู่ไหนฟะ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ my god ทุกคน ในนี้เหมือนมีคนตายค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูสิ เฮ้ยทำไมเพื่อนฉันขาขาด ทำไงดี มองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเลยอ่ะแล้วเปิดไฟดูสิ โอเค โอ้เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เลือดเต็มไปหมดเลย วิตรงนี้มีวิดีโอด้วย my god oh my god มันเกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย อันนี้นะคะ เราก็เจอวิดีโอนะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ Oh my god มือมาจากไหนเนี่ย ไม่ อ้าวซวยละเพื่อนเรานะถูกทำร้ายนะ แล้วก็อยู่ดีๆก็มีตัวอะไรไม่รู้ออกมาจากทีวีนะคะ แล้วเราก็โผล่มาที่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เราโผล่มาอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน ที่ไหนก็ไม่รู้นะ น่ากลัวชะมัดเลยที่นี่มันที่ไหนปะเนี่ย หรือว่าฉันอยู่ในความฝัน อาจจะเป็นความฝันอย่างแน่นอนเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ หาสำรวจนะ ว่าเราไม่รู้นี่คือเป็นความฝันหรือว่าเป็นความจริงนะคะทุกคน หรือว่าเราจะติดอยู่ในโลกวิญญาณ โลกอีกโลกหนึ่ง ดูดีน่ากลัวมากเลย ถ้าทุกคนล่ะคะ เจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนจะทำยังไงคอมเมนต์บอกทีละกันนะ แต่ที่รู้ เราต้องรีบหาทางออก อันนี้อะไรอะ่ะ เหมือนจะเป็นปุ่มให้เรากดนะคะ เพื่อเปิดประตูไปอีกที่หนึ่งนะทุกคน อันนี้เราก็ลองกดมั่วๆดู <laughs> ว่ามันจะไปได้ไหม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม จึ๊บฟึบนี่ กดมั่ว กดยิกยิก กดไป เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็กดปุ่มนี้ แล้วก็กดปุ่มนี้ ใช่หรือเปล่า กดไปให้หมดชบเช็บนี่กดกดชุบชุบชุบ เฮ้ย เหมือนจะได้แล้วนะเนี่ย ในที่สุดนะคะ ประตูก็เปิดแล้วค่ะทุกคน นี่ทางออกแน่เลย อุ๊ย ตรงนี้มันไม่ใช่ทางออกนี่
Listen, I don't have much time.
เฮ้ย แล้วมีทีวีตรงนี้ด้วยอะ
I am speaking quickly and clearly. You need to go to the ledge monster.
เอาไงต่อล่ะทีเนี่ย งั้น เจ้า นี่พูดให้เราออกจากถ้ำนี้ให้ได้อะ
Then you need to go through the cave and get to my hut.
แล้วก็ไป ที่กระท่อมเห
I'll tell you everything there.
รอ แล้วกระท่อมมันอยู่ไหนอะเฮ้ย
Good luck.
เดี๋ยวก่อน อยู่ดีก็บอกให้เราโชคดี ไม่พูดเลยว่ามันต้องไปทางไหนอะโอ้ย ฉันจะต้อง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มีประตูตรงนี้เปิดด้วย ขอส่องไฟดูหน่อยอุ้ยที่นี่น่ากลัวมากเลย อันนี้นะคะเราก็เข้ามาในประตูนะคะ ซึ่งในประตูนี้นะคะไม่รู้ว่า Oh my god Oh my god Oh my god เฮ้ย มันตัวอะไรอะ Oh my god เราจะต้องไปทางนี้จริงดิ ตาแดงก่ำเลยนะไปทางนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้เหมือนว่าเราจะต้องออกจากถ้ำนี้ให้ได้นะทุกคน และในถ้ำนี้นะคะ มีปีศาจนะคะ พยายามที่จะไล่ตามฆ่าเราอยู่นะ เราก็ต้องหาทางออกให้ได้ค่ะ อันนี้เราก็เก็บไปด้วย ตามจุดต่างๆนี่ก็จะมีให้เราเก็บด้วยนะ เฮ้ย มันมาแล้ว โอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดิ ดูดิ มันมีลูกกระตาตัวเดียวด้วยตัวมันเริ่มเลย โอ้ my god โอ้ my god มันมาแล้ว อันนี้เหมือนกับว่าเรานะจะต้องวางของไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ ตกใจ โอ้ยเสียเว้ย เสียเว้ย โอเค เราก็ต้องหาของให้เจอ และเราก็จะได้ออกไปจากที่นี่ นี่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่ และเราก็ต้องรีบไปวางนะ ตามจุดต่างๆ นั่นไง โอ้มีแขนเดียวด้วย แต่ตัวมันใหญ่ มากเลย มีตาดวงเดียวด้วยเอาไว้มอง จะจับเรากินไปดีกว่า วิ่งเลยครับ จะหนีไปไหน โอ้โหดูเจ้าตัวนี้ดิทุกคน น่ากลัวสุดๆไปเลยนะทุกคน เอาแหละ แล้วเราก็ต้องพยายามหนีเจ้าตัวนี้ให้ได้นะ โอ้จะไปทางไหนอะไปทางไหนทางไหนก็เจอแต่มัน เอาละนี่ เก็บของเก็บของ อันนี้เราก็จะต้องเก็บของให้ครบนะ แล้วก็ไปวางตามจุดต่างๆนะคะทุกคน แล้วเราต้องคอยระวังเจ้าปีศาจตาเดียวด้วยนะ ก็ถือว่า map นี้ก็เป็น map ที่น่าเล่นมากๆอีก map หนึ่งเลยนะคนไหนที่ชอบแนวหลอนๆนะก็ลองมาเล่นกันได้นะ นั่นไงอยู่ตรงนั้นว้ายตกใจอ่ะถูกกินแล้วครับ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ